Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals.
สวัสดีครับ
Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้กลับมาอีกแล้วนะห่างหายไปนานกับ อีโค้คาร์ ยอดนิยมในสไตล์ฮัชแบ็กฮะวันนี้มาจากค่าย NISSAN นะฮะนอกจากประหยัดและยังโดดเด่นด้วยห้องโดยสารกว้างมากนั่งสบายนะและใช้งานง่ายฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเจ็ด NISSAN Note ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง VL ออโต้ ใหม่ สามหมื่น Nissan Note นะฮะถือว่าเป็นอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งเลยที่นิยมมากๆเพราะว่าห้องโดยสารกว้างนั่งสบายฮะเป็นเครื่องเบนซิน พันสองร้อย ที่ประหยัดดูแลง่ายนะครับอ่ะคันนี้ฮะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด โมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แท้ๆเลยเป็นรถบ้าน สองหมื่น นะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตรรับประกันสู้เต็มราคาครับรถใหม่ป้ายแดงตัวนี้ตัวท็อปนะ หกแสนสี่หมื่น บาทก่อนมาขายเจ้าของก็มีเก็บสีมาให้เรานะเป็นบางชิ้นประมาณสี่ชิ้นห้าชิ้นประมาณนี้ไม่เกินนี้เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะแต่ก็มีเก็บริ้วรอยมาบ้างนะอ่ะเราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนะเดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเลยฮะกระจังหน้าก็จะมาแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัว V ใหญ่ๆด้านในเป็นพลาสติกรังผึ้งสีดำเงาโลโก้ NISSAN สวยๆเด่นๆไฟหน้านะฮะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ครับนะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ก็ยังใสยังสวยยังดูดีนะฮะ ไมล์สามหมื่นมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับอ่าท่อนหัวฮะสีสันเจ้าของเดิมก็มีเก็บมาให้เรานะฮะเรียบร้อยแล้วนะก่อนมาขายเขาก็ทำสีให้เราเรียบร้อยมาด้วยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงามนะฮะออกแดดก็เงางามโดดเด้ง เคาะไปก็ถือว่ายังบางอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่มแล้วกันชนก็เช่นเดียวกันนะฮะสีสันเขาให้มาก็ดีงามสวยใสเรียบร้อยดีอ่ะแถบขวากันต่อฮะ สีสันเจ้าของเดิม มีเก็บมาบ้างนะเป็นบางชิ้นแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะอ่ะสีแถบนี้ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดูแล้วก็เคาะไปก็ยังบาง นะครับ เท่าที่รู้นะฮะรู้สึกเหมือนจะเก็บชิ้นนี้มานะฮะ มีเก็บชิ้นนี้มานะเขาเขาบอกมานะ อ่ามือจับโครเมียมนะครับมี Smart Entry ให้แล้วก็มีฟิล์ม นะฮะ หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรฮะหลังคา เจ้าของเดิมให้มายังไงก็ล้างขึ้นมาก็เรียบร้อย อาจจะยังมีขนแมวบ้างนิดหน่อยนะมีขนแมวนิดเดียวแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่น่าเกลียดไม่ต้องทำอะไร เคาะไปก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะอ่ะล้อแม็กกันต่อรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับ หลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกนะฮะ เนื้อแม็กที่เห็นก็เป็นของเดิมโรงงานดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีริ้วมีรอยอะไรรุนแรง โดยรวมถือว่ายังสวยนะครับ ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอปนะฮะเบอร์หนึ่งแปดห้าห้าเอ่อหนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ปีโอ้ไปได้ปีใหม่เลยยางปียี่สิบสองนะขอบคุณมากเจ้าของเดิมเปลี่ยนยางมาให้เราเมื่อปียี่สิบสองโอ้โหเพราะฉะนั้นดอกยังสวยมาก ดอกลึกดอกเต็มดอกคมดอกนิ่มนะฮะ ได้อีกสักสี่ปีแน่นอนนะฮะ อ่ะล้อหน้ากันบ้างนะฮะล้อหน้าก็แม็กก็สวยนะฮะดูแล้วก็เรียบร้อยดีไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับยางปียี่สิบสองโอ้คุ้มขอบคุณมากนะฮะ ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มนะฮะดอกคม นะสี่ปีได้แน่นอนนะฮะ อ่ะโครงสร้างหลักกันต่อมา มาดูซิโครงสร้างด้านในนะก็ยังสวยนะครับ marking แต้มสีหัวน็อตด้านในยังสวยยังเดิมนะอ่ะสะโพกหลังขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบอยู่ครบซอกด้านในก็เหมือนจะมีถอดเปลี่ยนมาบ้างนะฮะน่าจะมีถอด ประตูน่าจะเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าซอกด้านในเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์คด้านในเดิมนะฮะ มีประกันภัยเดี๋ยวนี้ถ้าบุบเยอะก็คงจะไม่ได้เคาะนะฮะบานนี้น่าจะเปลี่ยนเพราะดูน็อตมีรอยถอดอ่ะด้านหน้าบ้างมา เสากลางขวาห้าเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะโครงสร้างด้านในถือว่าเดิมหมดนะฮะยังสวยงามดีเรียบร้อยอ่ะด้านหน้าเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ ซอกด้านในพวกนี้เดิมนะพวกนี้พวกนี้เดิมนะน่าจะเปลี่ยนเฉพาะประตูหลังนะ ขวาหน้าขวาอ้าวเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงามฮะพวกนี้แห้งสนิทเดิมหมดนะฮะ อ่ะด้านล่างบ้างเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบพวกนี้เดิมหมดนะครับแห้งสนิทเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดประตูหน้าขวาก็เดิมนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะ อ่ะมาต่อด้านหลังกันบ้างนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวก็น่ารักดีนะครับอ่ากระจกฟิล์มอะไรเรียบร้อยกระจกเดิมของ NISSAN นะฮะ ไฟท้ายนะครับขวาสวย ซ้าย เรียบร้อยนะฮะดูแล้วท่อนท้ายก็ใช้ได้ฮะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรต้องทำฝาท้ายก็เรียบร้อยนะสีสันโอเคมี Smart Entry ให้ด้วยด้านหลังกันชนหลังเป็นไง ก็ใช้ได้นะฮะสีสันเขาก็ คงจะเก็บมาให้เราแล้วล่ะดูแล้วก็เรียบร้อยไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่มนะฮะอ้าวเปิดท้ายหน่อยมา ตะเข็บหลังซ้ายแห้งๆครับ ฝาท้ายน็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฝาท้ายน็อตเดิมครับไม่มีขยับไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายแนวซิลิโคนเดิมครับ เดินตรงแนวไม่มีร่องรอยการชนหนักอะไรนะฮะอ้าวด้านล่างพรมพื้น ยังสวยนะฮะ พลาสตรงพลาสติกอะไรเดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันรุ่นนี้จะมีล้ออะไหล่ให้นะฮะมีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงอะไรมีให้เป็นล้อกระทะ นะผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทนะฮะแนวซิลิโคนทุกอย่างเดิมโรงงาน ขอไปยังบางยังใสไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมนะฮะแถบซ้ายครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาฝั่งนี้ก็ดูแล้วเรียบร้อยน่าจะไม่ต้องทำอะไรฮะ สวยเรียบร้อยนะฮะ มีริ้วรอยก็นิดหน่อยตามขอบดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยไปขอไปยังบางนะยังใสยังสวยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยรุ่นนี้จะมี เลนส์สามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยนะฮะสำหรับตัว วี แอล มือจับ Smart Entry นะฮะมือจับโครเมียมมี Smart Entry มีสะเก็ดหินนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่ไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปทำอะไร ให้ฟิล์มมาขอบคุณมากเรียบร้อยสวยเลยล้อแม็กหลังซ้ายก็สวยครับดูแล้วเรียบร้อยครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรรุนแรงยางปียี่สิบสองของ Dunlop เอ็น เอส เอฟ นะฮะดอกเหลือเยอะดอกเต็มดอกสวยยางค่อนข้างใหม่ มากๆนะครับ ล้อหน้าซ้ายนะครับก็ถือว่าขับเก่งนะฮะสี่ล้อสวยหมดเลยนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแล้วก็ได้ยางปียี่สิบสองของ Dunlop เอ็น เอส เอฟ ใช้ได้อีกยาวๆสี่ปีแน่นอนนะฮะ อ่ะโครงสร้างกันต่อมา หลังซ้ายฮะ หลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ หลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ก็ยังสวยนะฮะยังดูดีนะครับอ่ะเสากลางเอาไว้ว่าโครงสร้างหลักยังดูดีแล้วกันนะฮะ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในนะฮะด้านในไม่ไม่มีขยับโลโก้ NISSAN คมๆน็อตด้านในเดิมๆหมดนะฮะเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ครบ หน้าซ้ายอยู่ครบ ซอกประตูอันนี้เดิมนะฮะพวกนี้เดิมหมดนะฮะอ่ะโครงสร้างหลักยังสวยภาษีกันยาไปตามนี้ฮะเหลืออีกหลายเดือนกระจกด้านหน้าของ NISSAN เดิมๆพร้อมฟิล์มลามิน่าโอ้สวยเลยดูเครื่องยนต์กันอ่ะตัวนี้เป็นอีโคคาร์นะฮะเพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเครื่องสามสูบเจ็ดสิบเก้าแรงม้าฮะมาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที เจ็ดสิบเก้าแรงม้าครับเติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบแปดโลลิตรคันนี้ได้ไมล์ สามหมื่น นะฮะอ่ะโครงสร้างฝั่งขวาก่อน ด้านในฮะซอกในน็อตเดิมแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คแห้งสนิทครับรุ่นนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามนะครับเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เลขตัวถังของจริงอยู่ตรงนี้ นะฮะ เอ็ม เอ็น ที ที ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ ศูน ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์นะฮะแชสซีเรามองลงไปแห้งสนิทนะฮะคันหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้นะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบฝั่งซ้ายกันบ้างฮะก็แก้มน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้ครูกลมผิวพรรณแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ น็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะไม่มีขยับนะฮะ สาม วี แอล คมๆด้านใต้แห้งสนิทฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดโลโก้แท้สลัก NISSAN กลับด้านแบบนี้นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นกันร้อนยังสวย ฝากระโปรงน็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับโดยรวมถือว่ายังใสยังเดิมมากๆเดี๋ยวดูห้องโดยสารกันไปในห้องโดยสารกันเลยนะครับสเปคเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้านะฮะก็เราก็หุ้มใหม่เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับในการ ล้างทำความสะอาดหุ้มมันเลยแล้วกันใช้หนังเทียมสีดำด้ายสีเทาเข้ากับตัวรถสุดๆเบาะหนังใหม่กริบแน่นอนนะครับ แผงประตูก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาให้โดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะครับค่อนข้างเรียบร้อยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มลามิน่ามาให้ก็ยังดูดี ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับฟิล์มลามิน่าให้มาก็ยังสวยแผงประตูก็ยังสวยเบาะพับได้แบบนี้นะฮะอาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวแต่ก็ขนของได้นะครับพับแยก หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับเบาะด้านหลังก็หุ้มให้ใหม่เช่นเดียวกันจากผ้าเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาให้หัวหมอนสามตำแหน่งโอเคห้องโดยสารกว้างเป็นจุดขายด้านหลังเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างกว้างมากนี่คนชอบโน้ตตรงนี้แหละมันเก็บของได้เยอะเป็นอีโคคาร์ที่ห้องโดยสารกว้างมากนะครับวัสดุด้านในเป็นไงยังสวยนะฮะยังดูดีดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรกันรุนแรง ดูแล้วค่อนข้างยังสวยมากนะครับแผงท้ายก็ สวยฮะ ริ้วรอยดูแล้วแทบจะไม่มีนะครับ ประตูหลังซ้าย ก็สวยนะฮะเรียบร้อยนะครับน่าจะขับคนเดียวนะฮะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยเบาะสวยแน่นอนอยู่แล้วล่ะผมหุ้มให้ใหม่ นะครับแล้วก็กว้างด้วยนะนั่งสบายมากแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยครับสีบานสวยหมดนะฮะฟิล์มลามิน่าก็สวย เบาะหุ้มให้ใหม่ครับสวยอยู่แล้วเนียนสะอาดสะอ้านเรียบร้อยไปลองขับกันเลยตัวนี้ตัวท็อปฮะ หนึ่งจุดสอง VL ฮะ VL ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้วใหม่ปัจจุบัน สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองครับปี สองพันสิบเจ็ด แอร์ดิจิตอลฮะมีแอร์ออโต้ให้ด้วยปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบปรับทิศทางก็ ดิจิตอลตรงไหนวะอ๋อตรงนี้นะอ่ะทุกอย่างใช้งานได้หมด คอนโซลด้านหน้าครับมาด้วยพลาสติกสีดำแข็งๆ ซึ่งยังสวยยังดูดีนะฮะ แอร์แบ็ก รุ่นนี้ให้มาสองใบฮะพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะฮะ หน้าจอ ก็รุ่นแรกจะใช้ของ Kenwood นะครับ Note รุ่นแรกจะใช้ของ Kenwood เป็นระบบสัมผัสนี่แหละ นะครับก็เล่นบลูทูธได้นะฮะ ดี วี ดี ได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวน่าจะได้นะอ่า ดี วี ดี ก็ยังได้นะฮะ มีบลูทูธ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเยอะแยะมากมายเนาะก็ เดี๋ยวไปเล่นกันเองแล้วกันนะฮะแล้วก็กล้องหลังมีไหมมีแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาอยู่ด้านบนครับก็จะมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับกล้องมองหลังนะฮะ อ่ะถัดมาด้านล่างก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำเนาะแล้วก็หัวเกียร์คันเกียร์เหมือน Nissan March เหมือน Almera เลยเป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะ หัวเกียร์ก็ใช้ได้นะฮะโดยรวมก็ยังถือว่าใช้ได้รอยไม่เยอะนะฮะแล้วก็ค่อนข้าง ใช้งานง่ายปรับเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะฮะ เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วไปมี power outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งที่แล้วก็ตรงนี้วางของเล็กๆน้อยๆพวงมาลัยรุ่นนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันตัดด้านล่างเนาะขยับแข้งขยับขาง่าย มี multifunction ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์โลโก้ยังสวยนะครับวัสดุยังสวยเนื้อพวงมาลัยก็ยังสวยนะครับไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ถลอกนะฮะแล้วก็ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูอึ๊บ ลงขึ้นลงขึ้นได้สองทิศทางนะครับขึ้นกับลงกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับที่คนขับจะได้ออโต้หนึ่งบาน central lock มีกระจกข้างพับได้ นะฮะแล้วก็ปรับองศาได้นะฮะมีระบบช่วยเตือนก่อนการชนนะระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน auto start auto stop ระบบควบคุมการทรงตัวไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้โอ้โหออปชั่นถือว่า เยอะมากนะฮะสำหรับ Eco Car ให้ออปชั่นขนาดนี้มีแค่ Nissan Note เท่านั้น กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วยนะฮะ โอ้สุดยอดเลยแล้วเราจะดูกล้องรอบคันแล้วก็กดตรงนี้ก็ได้นะฮะ กดตรงนี้ก็ได้เพื่อเปิดปิดกล้องรอบคันแง่เจ๋งเฮ้ยโอ้โหมีกล้องแยกด้วยนะจะดูซ้ายอย่างเดียวก็ได้ นะดูรอบคันก็ได้ดูซ้ายอย่างเดียวก็ได้เจ๋งสุดยอดเลยเพดานฮะมีไฟส่องสว่างให้มาทั่วถึงนะครับด้านหน้าก็ดวงหนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งนะฮะที่บังแดดสีเทามีกระจกแต่งหน้าฝั่งคนขับ แล้วฝั่งซ้ายให้เลยสองฝั่งเพดานเรียบร้อยครับสวยเนียนกริบ นะฮะโอ้ถือว่าใช้รักษานะเกะด้านซ้ายก็เป็นสองชั้นด้านบนก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี มาให้ด้านล่างก็จะเป็นเกะทั่วไปนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถบ้านสองมือนะครับแต่เจ้าของทั้งสองท่านก็ยังส่งต่ออุปกรณ์มาให้เราครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นรีโมทและคู่มือนะครับเครื่องเสียงนะฮะรวมถึงแฟ้มต่างๆก็ยังให้เรามาด้วยขอบคุณมากคู่มงคู่มืออะไรเรายังมีให้ครบเลยนะฮะสมุดเช็คระยะอะไรก็มีให้นะฮะโอ้เยี่ยมเลยนะครับคันนี้เป็นปี สอง พันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเป็นตัวแรกของเจ้าโน้ตนี่แหละ นะ แต่เขาได้ไมล์น้อย สามหมื่น โล ออกรถกันยายน สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว วี แอล ฮะ ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง วี แอล เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ เลขเครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้า สาม เก้า เก้า บี นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยลง book กันนะ แต่ว่าเราโทรเช็ค NISSAN ให้แล้ว ออนไลน์ก็ตรงนะฮะ ไมล์สามหมื่นอ่ะ สำเนารถกันหน่อย คันนี้นะฮะ โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะ ป้ายกรุงเทพนะฮะ จดทะเบียนกันยา สองพันสิบเจ็ด สีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที เอ เอ อี ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ห้า สอง เก้า สาม เก้า เก้า บี เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เดี๋ยวไปลองขับกันไป อ่า ถอยไปแล้ว มีกล้องหลังและกล้องรอบคันให้ในตัวนะ เครื่องพันสองก็เหมาะกับใช้ในเมืองนะครับ ออกต่างจังหวัดอาจจะพอได้แต่อาจจะขับอย่าเร็วมากแล้วกันนะฮะ เครื่องเขาเป็นเครื่องอีโคคาร์ออกตัวพุ่งดีฮะ ในเมืองนี่ถือว่าเหลือๆเลยพวงมาลัยค่อนข้างเบาขับขี่ค่อนข้างง่ายเบรกจึกช่วงล่างยังนุ่มยังแน่น แอร์เย็นสบายครับ ถือว่าเป็นรถเก๋งเล็กที่น่าสนใจนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยหรือมือใหม่หัดขับก็ขับง่ายขับคล่อง เรื่องความคล่องตัวไม่ต้องห่วงนะฮะ รถเล็กแบบนี้กลับรถในพื้นที่แคบๆได้อยู่แล้ว แต่วันนี้มีรถขวางน่าจะ test ไม่ได้ นะครับ แต่ปกติเรา test ก็ถือว่าวงเลี้ยวค่อนข้างแคบอยู่แล้วล่ะนะฮะ สบายๆ แต่วันนี้มีรถขวางอยู่ อ่ะ ก็ test กันได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ ขับดีแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะ รถแบบนี้ใช้งานง่ายคล่องตัวแล้วก็คุ้มครับคุ้มนะครับ ถ้าพูดถึงขนาดของผู้โดยสารที่ให้มาถือว่าคุ้มมากๆ อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นกันดีกว่าไป อ่า ใครอยากได้อีโคคาร์น่ารักน่ารักนะฮะ แล้วห้องโดยสารกว้างๆนั่งสบาย จุสัมภาระได้เยอะก็ไม่อยากให้พลาดเลย แนะนำคันนี้เลยฮะ สองพันสิบเจ็ด Nissan Note ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง วี แอล Auto ใหม่ สามหมื่น คันนี้เป็นรถบ้าน สองหมื่น นะฮะ แต่ไม่แท้แน่นอนนะ สามหมื่น โล เช็คศูนย์ตลอด รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับรถใหม่ป้ายแดง หกแสนสี่หมื่น บาท โมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนก็ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ อ่ะ ราคากันเลย Walk in หน้าร้านเราขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าศูนย์ NISSAN เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยอ่ารถเก๋งอีโคคาร์น่ารักน่ารักในสไตล์ฮัชแบ็กไมล์แค่ สามหมื่น แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ ไม่อยากให้พลาดฮะ แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม